หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นมีจิตใจอันเป็นกุศลอยากเฮ็ดบุญร่วมบุญนำเนาะค่ะผู้ละร้อยสองร้อยไปเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาของเราค่ะคนเราซั่วสิโชคสิหมานเนาะค่ะซั่วสิได้โชคได้ลาภก็บ่แม่นธรรมดาเงินเทวดาเนาะค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นให้ประทานโชคลาภมา
เป็นหยัง ของเจ้า
ค่ะแม่ครูก็บอกบุญคือวันที่เก้าเนาะค่ะร่วมบุญที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเนาะค่ะค่ะร่วมบุญเฮ็ดต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะร่วมกันสร้างค่ะหลายอย่างหลายแนวที่สร้างอยู่ทางวัดค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะสายบุญสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสาธุ
สาธุสาธุครับ
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะเพิ่นร่วมบุญมามื้อเช้าคุณแม่มาแต่นครพนมค่ะเพิ่นก็เอาหมูหันเนาะค่ะมา
ครับผม
เฮ็ดให้ปู่แล้วค่ะแม่ครูก็เฮ็ดอิหยังก็ <coughs> เห็ดเห็ด
แกงเห็ดกับซุปเห็ด
เออซุปเห็ดตะไคร้
ผมตะไคร้ครับผม
ค่ะเพิ่นเอามาแม่ครูก็เฮ็ดถวายปู่แล้วเด้อค่ะเด้อถวายให้เรียบร้อยค่ะเพิ่นบาเพิ่นบนเพิ่นเว้าไว้เพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะค่ะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรามองบ่เห็นนี่ล่ะสามารถดลบันดาลให้เรามีกินมีใช้คุมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นเนรมิตส่ำว่าเนรมิตพู้นแหล้วค่ะห่าเที่ยเพิ่นก็เราบ่มีจักบาทแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะผู้ลางคนก็อ้อนวอนขอปู่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ว่าโอ๊ยขอบคุณปู่ขอบคุณแม่ครูหลายๆค่ะงวดรถบ่ทันส่งสามสี่งวดว่าซั้น <laughs> พอดีได้โชคได้หมานนำปู่ได้ตุ๊บว่าซั้นเพิ่นว่าได้ไปจ่ายค่ะก็ได้ลืมตาอ้าปากหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเนาะค่ะแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานค่ะบัดนี้ก็นิมนต์ปู่
พึ่งบุญบารมีหน่อยค่ะลูกไม่ค่อยสบายเป็นงั้นคือบ่สบายเงื่อมันมือนอนอืมให้ลูกหายเร็วๆว่าสั่งอ่ะอ่ะขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้ให้ร่ำให้รวยอืมให้ถูกหวยเราให้ได้เงินทุกคนไว้ลูกเด้อท่านก็ได้เงินมันจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยอืมหูจักว่ามันมีปัญหาจังหน้าเราหรือหาโชคมันร่ำรวยลูกอืมคือเรียกว่าได้เงินกูคือนั่งขามันหอดบ้านว่าฉันเด้อผู้ละคนว่านะอืมนี่คือการหัวเราะอืมเออ อันนี้ผ่านมาทางช่องไอซ์ พารวยอืมโอ้หลายผู้หลายคนก็ร่วมร่วมเป็นเรื่องหลายบาทด้วยกันเรื่อง
ครับปู่
ค่ะปู่
เออพ่อจะเฮ็ดได้ขังเราเนาะ
ครับ
อ้าวขอให้คนที่ร่วมบุญมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระหนึ่งแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญเออแสดงว่าไปขึงข้างหัวเราเรื่องทุ่ม
ครับ
นี่ได้คือ แต่ว่ายืมบ่มือได้คือแสดงว่าขึ้นเงินยังบ่ได้บ่ยืม
เป็นเงินเงินกันได้ครับปู่
โอ้ยมาตึกไข่บุกมองได้ละยืมหืมมันเป็นหยังมันหัวแห้งโพดบ่หืม
ครับ
นางอ่อนอนงเคมือร่วมบุญมาเอาใช้คุ้มข่างบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเอาหางมือเรื่อยๆอืมคนเฮากินข้านไปเออซึ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นกับเจ้าของฉันตัว
ฟังมาหลอดมา
อืม เออผู้ใดอยากมือเคาะมือเข็นล่ะอืมว่ามือไผอยากมือเคาะมือเข็นอยากมือเว้นมาตองเด้อล่ะยืม
ค่ะปู่
ครับปู่
เออผู้ใดก็มาบ่นบานฉันกล่าวมาขอคืนชักคือเด้อล่ะ
ครับ
คันคือชักคือหายไปแล้วก็ว่าจากกชักคือเด้อล่ะยืม
ครับ
เออจะให้พ่อหายนะอืมเอออันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องเออบักเคเอกบังบักเคเอกมึงผ้าเขาด้วยหรือบังหืม
รวยอยู่ครับปู่
มึงผ้าเขาคุก นางบุภาชลิกุ้งถวายต้มมะขามว่าช่างอืมเอาเดี๋ยวจะงาจะกึ่งมันละนอคอบุญปั่นชัยคุ้มโทจากทับเรมมาแล้วอืมพร้อมกับฟ้านกชันเนาะเออรวมมากรวมบุญก็เนี่ยรวมมากเลยป้าว่าคุณป้า
ป้า จ้า ป้า <laughs> เขียงป้าเนาะ
โอ้ยเข็มป้ากับเข็มพ่อฟันฟ้านกชัน ป้านกชันเออโอ้ก็เขียนตรงไหนอีนางกองกอยเขียนพ่อเรียพ่อครูว่าว่ะนางอัมพลอยคุ้มงามอืมเอาไปซื้อไปจับเราผู้ละสองบาทอืมผู้ละร้อยสองร้อยไปนางไก่คอนอืมอ้าวร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาอ้าวขอให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หึงๆแล้วก็รวยช่ำรวยจิตช่ำรวยใจบุญกุศลได้คือลูกร้านได้สั่งมาขอให้ย้อนตอบสนองลูกร้านที่คิดดีทำดีบารมีก็ขอให้เกิดแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างคือพ่อพาขึ้นไปด้วยบุญบารมีอันสูงส่งอืมคือได้ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างมาเออทุกสิ่งทุกอย่างเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเงินเทวดาเพิ่นประทานโชคลาภมาให้ลูกให้ร้านได้เฮ็ดได้สร้างบ่มันเอาไปแล้วบ่กินบ่ทานขั้นผู้ใดเอาไปแล้วบ่กินบ่ทานก็ได้ช่อได้แล้วนะลูกนะมันก็สิกินขึ้นหลายกว่าเก่า <laughs> อืมแต่ว่าขั้นผู้ใดได้โชคได้ลาภได้โชคได้มามาขอพรจากองค์ปู่ได้แล้วก็ฮู้จักกินจักทางคนนั้นจะเจริญนะลืมนะ
สาธุสาธุ
ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งเอายิ่งชิบหายอืมแห้งเอาแห้งก้น บางคนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวมือจะเอาอย่างเดียวความละโมบโลภมากเป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหายเออเพราะฉะนั้นลูกร้านหูจักแยกแยกวิเคราะห์ตัวดีอันได้ดีอันได้ชั่วทุกคนดูหมดลองผิดลองถูกมาทุกคนเออการเออการเห็นแก่ตัวคนนั่นแหละอืมมันเป็นชื่อคือยังไงเป็นงั้นเพิ่งจังผ้าขางวัดขางว่าวัดว่าอารามคือการวัดหัวมกหัวใจของมนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนคำว่ามนุษย์ก็คือคนคนคือกันแต่เป็นงั้นคือคิดบ่คือกันคนคือกันเป็นงั้นจังเอาเปรียบเอารัดกันอืมนี่ผู้ละคนจิตใจอืมโหดเหี้ยมอำมหิตผู้ละคนจิตใจประเสริฐเลิศเร่อเออให้กินให้ทานผู้ละคนมักเอาอืมมือเขาได้กับบ่ว่ามือมาเป็นจังขันมือจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ผู้จังขันกับว่าจะเริ่มไปงานเร็วเด้อมันคือหาได้ปานใดกับบ่ห่างบ่มือดื้อได้เออความชัดคือเท่านั้นความดีเท่านั้นที่คือร่างและอย่างเดิมฟ้าดินก็จะไม่ได้ลงโทษการกระทำเราต่างหากที่จะลงโทษเราเองอืมคือแค่เฮาคือหายและไหว้วอดอืมครอบครัวเป็นหยังคือพังทลายเออลูกดีๆกูเป็นหยังกูขึ้นยางบ่ได้เออจะแลกใช่ไหมลูกหืบางคนจะเอาชีวิตมาแลกกับเงินใช่ไหมลูกหืยังไงอืมพ่อขอถามแค่นั้นเออบางคนคิดไม่คืออืมถ้าคิดไม่คือก็ขอดูเออว่าอะไรจะเป็นอะไรเนาะเออทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจะทำมันมีกฎระเบียบของมันเออคนอื่นไม่เห็นอืมแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นหมดทุกอย่างอืมการกระทำของเราทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้หมดเพียงแต่จะลงโทษตอนไหนแค่นั้นอืมคือเอาย่างบ่ได้ก็ได้ลูกอืมคือกินข้าวบนนั้นเขาว่าลงคอกูมันคือลงออกข้างนอกก็คือกับมืออืมเฮ็ดไปแล้วถ้ามันกึกมันหายเออเรื่องข้างบ้านช่องกับของกับบ่ได้รู้เออลูกผัวขั้วอยากขั้วกลมกะจะพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างจะแลกพร้อมกับชีวิตตัวเองก็ได้เนาะสำหรับคนไม่ชื่อกับพ่อนะลูกนะอืมพ่อจะทำให้ดูอืมว่าง่ายว่าโดนมามีอะไรบ้างมาอันนี้ของอื่นอย่างนักน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านอืมอ้าวให้รู้ดีไม่แห้งให้จะเริ่มก้าวหน้าอืมเฮ็ดนั้นก็ให้ขึ้นให้เกินห่างมือหรือได้ทุกสิ่งทุกอย่างพอผ้าเห็ดผ้าทำพอผ้าเห็ดผ้าขางด้วยความยุติธรรมอืมบ่ได้เอารัดเอาเปรียบผู้ใดอืมบ่ให้ไผมากินแย่งแข่งใจลูกร้านพอมือจะเข้าใจบุญคุ้มค่าอืมอยากกินอยากข้านอยากเฮ็ดอยากขางเฮ็ดไปอืมด้วยใจไอ้เป็นกุศลมาคู่กับผ้าเฮ็ดเป็นตัวอย่างอืม ใครไม่พอใจอะไรอืมบอกพ่อนะลูกนะอืมมันเป็นจังค่ะ เออถ้าเราพอใจถึงทำไม่พอใจก็ไม่ต้องทำไม่เป็นไรอืม การเอารัดเอาเปรียบกันก็คือกันอืม บางคนชอบว่าคือข่มเหง ว่าตัวเองอืมมือก็ท้าบันดาคะอืมความมักในไฟสูงของคน เออมองเห็น เออชัดกว่าเล็กกว่าน้อยอืมมันเปิดกันค่ะอืมก็คือข่มเหงเขาไม่ใช่ลูก เอาความยุติธรรมเอาความถูกต้องเลยนะลูกนะอืมไปคือคือจังไรบ่ดีให้คิดใหม่ทำใหม่แล้วเด้อถ้าเราคิดไม่ได้ ครอบครัวเฮานั่นนะลูกจะหายกันนะทันทีอืมไม่นานเกินรอทุกสิ่งทุกอย่าง จะปรากฏขึ้นให้เห็นเร็วๆนี่บ่นานเกินรอเด้อ อืมทุกสิ่งทุกอย่างเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับมือกึ่งลูกถามว่ามือกึ่งบ่สามารถเออให้คนได้เดินได้หรอก เออบ่สามารถให้คนได้สร้างวัดว่าอารามได้อืม เออเฮ็ดไปอืมถ้าคิดว่าเฮ็ดถูกต้องก็ทำไปเนาะไม่เป็นไรอืม
จ้า
เดี๋ยวก็รู้เนาะอีกอย่างนั้นเนาะอืม แต่อีนั่งนั่งว่าบ่มือเฮียนอยู่พอก็ยังให้มือเฮียนอยู่นั่นเด้อ
เบิดแล้วจ้ะค่ะปู่ จ้าปู่
เออยังมือเฮียนนั่งอยู่นั่นเด้ออืมบ่อึดบ่อึดหมองนั่ง
ครับปู่
อืมอันนี้เขาบอกเคยเออกับอีนักกองกอยบ่อืมอ่าขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านอืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นให้เห็นเออทุกคนได้เห็นได้รับทราบและรับรู้เนาะไม่ว่าเรื่อง
จ้า จ้า
ครับ
เออทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความยุติธรรมและกระจ่างใช่ไหม
ครับ
ต้องโจ่งแจ้งด้วยใช่ไหมเรื่อง
ครับปู่
ว่ากูคือรถกระดื้อก็ได้ถือว่าใจกู เรื่องว่า
<chuckles>
ไปคืนร่างได้ก็ถือว่าหายกูว่าได้แล้วว่าบ่มือเงินบ่มือเงินร่องบ่ทันแล้ว คือบ่ยอมเด้อคือบอกให้
ครับปู่
เออเห็นหน้าตารอๆก็คือคือว่าหน้าตามันบ่ตรงปกเด้อว่าซั่นอืม
ครับ
แต่กูอ้าปากขึ้นแล้วกูงาบหัวมันทุกคนได้ว่าซั่นว่าอืมเห็นว่าลอตเตอรี่บ่มาจากเจ้าเขาย่านยืมน่ะ
ครับปู่
หมอยืมหมอ
ครับ
ยืมไปให้ให้เขาบ่ยืม
บ่ครับ
มาแล้วจ้าปู่สองเจ้า
คือวันคือบ่มาอืม เออมาสองแล้วบ่
จ้า
อืม มาเดี๋ยวนี้บ่
จ้าปู่ อยู่ข้างล่างจ้าสอง
มายืมสิแก้มือบ่ยืม
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
ว่ามาใจหายแถวแล้วมาที่หนึ่งให้มาคู่ซะว่า
จ้าปู่
ยืมยืม
ครับ
ฝากอันนี้คือการฝากยืม
ครับ
ไปยืมรถกันยืมให้มาคู่จักร้อยบาทเนี่ยไปยืม
หยิบตัวใดครับปู่
ทิพเก้าเนี่ยไปยืมไปทิพเก้าไปเรื่อยๆ
เจ้า
เออเอาร้อยใบเรื่อง
ครับ
คือเคยเหมาหมดคือเก่าน่ะ เอาเรื่องเหมาหมดคือเรื่องเขาฟังแค่ชอบพออืม พอเหมาหมดคือพอหมดคือพอ ได้ขอรออืมมันมือคือมาก็คือไปเขาเดียวกันอืม มันออกตัวกลับก็ได้เลยมันก็เลยอยากจะฆ่าป่านนั้นหรือมันบอกอื้อนั่งหนักเนาะ
จ้ะ
เออ
เอาตัวกลับก็ได้
อืม
เอารางวัลที่หนึ่งน่ะปู่
อืมไอ้มันเดี๋ยวมันทัวจะเป็นงานหาใบลูกเนาะ
จ้าปู
หาใบเขาว่าจะสามคือร่างว่ะ
จ้าปูหาไปยังสามสิบล้าน
เอาสามคือร่างเขาเป็นหนังละยืม
จ้า
อืม
ไอ้ ไอ้ยิ้ม ปูว่าสามสิบล้านเลยหาใบนี่วะ
ปู่ ได้ได้ทำนี่ละปู่สิบแปดสิบแปดล้าน
แข็งมาเบิ่งดู โอ้แต่คือแปลกนึกบ่ลืม หนึ่งหนึ่งเก้ากับของหนึ่งเก้า
ครับปู่
มันประมาณรางวัลที่หนึ่งนะลืม
บ่แม่นแม่นบ่ปู่
มันเป็นรางวัลที่สอง
ครับรางวัลที่สองที่ปู่
แม่ เอาก็คือรางวัลที่หนึ่งนะลืม
ครับ
ไปยึดถ่ายคือมือชิบเกิดหนึ่งนะลืม
ถ่ายที่มีสิบเจ็ดบ่ปู่
เออถ่ายมือชิบเกิดมือพอหาใบไปเบิ่งให้พอดู
ไปเบิ่งไอ้ยิ้ม
โอ้ กูรักโกงพอเด้อผู้ใดก็ได้พ่อคือถูกร้ายรู้ว่า พ่อคือผ้าให้ผ้าขาเนาะ
ส่วนมาก
พ่อคือลอตเตอรี่เองเด้องวด ผู้ใดก็ให้ งึมงึงึมเงะโอ้ยผู้ว่าเลยขางพ่อคือจัดการเอาเออ
แม่จะปู
อันคือก้าเนี่ยมาเป็นรางวัลที่สองมาเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยไปใช้อีกดูร่าง
ไม่ว่าง
ปู่
ใช้เบิ่งดู
ได้สิบแปดล้านคือเก่าปู่
เนี่ยก็ยังว่าเอาสามสิบร่างยืมกระดาษเนาะแล้วก็สิบแปดสิบแปดดูเนี่ย
เออ
สองหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดอันนี้รางวัลที่หนึ่งโอ้มันคือบ่ได้หาใบยืม
มันได้ห้าใบติปู่
ได้คือของร่างหนึ่ง
ครับสิบสองล้าน
เอาคือของร่างก็คือของร่างยืม
ครับ
สิบสองล้าน
อืมคือของร่างบ่ยืมอืมคือได้งอเถอะมันคือพ่อสั่ง
เบิดแล้วปู่สองแผงมีเท่านั้นแหละครับ
เอาสามคลิปหมดแล้ว
เอาสามสิบ
เอาสามคลิปร่างเหรอ
เอาสามสิบล้าน
ลงแบบสามสิบไปเยี่ยม
เออมันบ่มือคือสามคลิป
สามสิบติปู่
โอ้ยเริ่มกับพวกเข้าใจพอเด้อ
เลยยกแผงมาหมด
ไปอีกไปอีกบอกสามรอบเลยอีพอ
ยกแขนอะไรอยู่ไหม
เออเอามาตรวจเบื้องโลดนั่นน่ะ
เหมือนเรื่องอะไร เห็นมองขึ้นมา
เออยังว่าสามคลิปสามคลิปอืม
แผงหลัง ยกแผงมาเลย
แม่นบ่ อืม บอกว่ายกแขนขึ้นมา
เอาแค่สามคลิปร่างนั่นละ อืม อันนี้เขาเขียนสามคลิปร่างน่ะเรียกผู้ร้าย คือ
ก็คือบอกกัน
ได้ซ้ำเก่าเหรอปู่
โอ้
นี่ปู่
มือขบอถามคลิปมา
ได้ซ้ำเก่าครับ
เออถามคลิปดูเลยละ
มันมีตัวเดียว
อืมดูเลยละอืมนะ
ครับ
เจ็ด
อยากเท่าไรเก่าเท่านั้นละ
ครับปู่
มาอืมเนาะ
ครับ
อืมนะเออเบิ้งไปควักหูควักตากันดอกยืม
ครับ
ถามคลิปร้านนั่นละอืมผู้ใดอยากได้นั่นน่ะอืมให้มันได้คือได้ทางมาหันสองบาท
สามสอง
ยืมหารครึ่งก็ยืม
ครับปู่
หารถึงกับสิบห้าครับ
หารครึ่งกับพ่อเนาะคนละครึ่งเนาะอืมมันค่อยคือได้คือได้ขางเข้าใจว่าเริ่ม
ครับ
ขั้นจะแต่มันบ่ได้คือได้ได้ขางนะ
แม่นอยู่ครับปู่
อืม เอาให้มันได้เอาให้มันได้เรื่องวันนี้ยังไม่ไปขึ้นเงินใช่ไหม
ครับปู่
มือนี้กับบ่ได้มืออื่นกับบ่ได้เรื่องมืออื่นว่าคือหกกับบ่ได้
จ้า
วันที่เจ็ดก็ขึ้นบ่ได้เรื่อง
เป็นไงปู่
วันที่แปดกับบ่ได้เรื่องคือจังไงได้เรื่องวันที่เก้าคือคือได้หรือวันที่เก้าก็ไปขึ้นแล้วเรื่องว่าเออ
ครับ
เอาอดเอาจังนอนได้หรือแล้ววันที่เก้านะอืม
อันที่เก่าเขาสิได้
อืม อืมเขาผลิตบ่ทัน
จ้าปู
อดเอาเนาะ
จ้า
อืมเพราะกูบ่อยากฝันหรอกนะว่าถ้ายืมมาเมื่ออืม
ครับ
กูบ่กำลังแรงใจแล้วพอถือตัวว่าข้างว่าถือได้มือ
เป็นหยังครับปู่
อืมมือเขาบ่ว่างมายืม
ครับ
ธนาคารกระจาย
ครับ
อืมเขาโอนเงินบ่ได้
จ้าช่วงนี้มีปัญหาปู
คือปัญหาอื่นเด้อไปคืนเงินของพ่อก็คือการบ่คืนบ่ได้คือกันเขาบ่ได้เรียกหน้าไผเหมือนเดิม
ครับ
อืมตัวนี่มันทางปึงนะว่ะเก็บขึ้นก็บ่ได้เก็บบ่ขึ้นก็บ่ได้น้อยบ่ได้บ่ได้จักอันเดิม
ครับ
อืมอดทนไปก่อนเนาะลูกเนาะเออเออแล้วพ่อถือไปคืนให้กับผู้ใดคืนบ่ได้อืมเนาะพ่อคืนบาทเดียวได้หมดทุกคนเลยล่ะ
ครับ
จ้าปู
อืม เนาะ
ครับปู่
โอเคไม่เป็นไรเรื่องได้สามสิบล้านอยู่ในมือของเราแล้วไม่มีปัญหาเนาะ
ได้สามสิบล้านอยู่ในมือบ่มีปัญหาบ่ปู่
อืม โอเคเอาแค่นี้ไหม
ครับปู่
อืมไม่ต้องใช้แอร์เนาะ
ครับ
อ้าวขอให้รับมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยเยี่ยมมือคือว่าหน่อยสวัสดี
<laughs>
เออบ่ได้ฝอยทั้งมือเนาะอืมเออมือเรื่อง
ครับ
ขณะนี้จักโมง
ขณะนี้จักโมงเอก
บ่ายโมง บ่ายโมงยี่สิบ
ไม่โมงยี่สิบจะ
ขณะนี้บ่ายโมงนี่คือบ่ลืม
บ่ายโมง ครับปู่
บ่ายสองพ่อจะไปว่าราชการก่อนนะ
ครับ
อืมเขาว่าให้ไปเฮ็ดเรียกเออคือเอิ่มไม่เขาว่าคือ
ครับปู่
เออคือเอิ่มพอมันผิดพลาดมาเอิ่ม
ครับปู่
ไม่ปวดเงินบ่ได้
ต้องไปแก้ใหม่มากดเงินไม่ออกนะลืมอืมกดมาแล้วก็พูดพูดอืมบัตรของคุณว่าใช่ชำรุดคือมันชำรุดไหมเรื่อง
ครับปู่
พ่อคือไปกดหมายเลขไม่หรอกว่าหมายเลขเก้าหรอกอืมแต่เขาจำได้เปลี่ยนหมายเลขใหม่ได้เรื่อง
ครับปู่
เอาหมายเลขทุ่มจำง่ายๆทุ่มถ่ายมันมันแบบว่ามันคุ้นหูคนไหนเรื่อง
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ทำไมเรื่อง
เจ็ดเก้าศูนย์ติปู่สา
เอ อนั่นละมันจำง่ายเจ็ดเก้าศูนย์แล้วเด้อ
ครับปู่
มันจังจำง่ายเอาใช้ได้คือผู้ใดอึ้งนักเอ็มมือเนาะเอออึ้งนักเอ็มมือฝากร่วมบุญมากว่ากันแข่งตึกแข่งกับคือไม้น้ำเด้อพอเด้อคือพวกมาได้พวกน้ำหมากรากใหม่อืมพร้อมกับดอกไม้แดงให้เท้าเวสสุวรรณด้วยอืมอ้าวพ่อรับเรื่องรับฉากเราแล้วลูกเด้ออืมเอาทำว่าคู่จัดการให้เนาะอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาที่ปู่ให้ยิ้มไปหยิบเนาะค่ะก็เตรียมสมุดปากกาไว้ค่ะเดี๋ยวยิ้มสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะสำหรับแนวทางที่ปู่ตาให้ยิ้มไปหยิบว่าตัวใดเนาะค่ะเราก็เอาไปเสี่ยงเป็นอาหารกลางวันก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าค่ะ พี่น้องเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะ เพราะว่ามีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเราทางช่องเราก็ให้เป็นแค่แนวทางค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอาเนาะค่ะ
ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับอ่าแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่ห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้ทีมงานก็ได้ขึ้นหอสาจักหน่อยเพราะว่าก็รอทางอ่าทีมงานมาพบกันถึงจะได้ถ่ายคลิปนะครับเนาะครับปู่ตาก็บ่หยังใหญ่ห่างมื้อนี้ครับอ่าปู่ตาบ่บอกหยังใหญ่ห่างนะครับเด้อรับปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จวดจัดฟาดบึ้มคือปู่ว่าเลย
ค่ะ แต่ว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อเช้านี้เนาะค่ะอั่น
ครับ
ทางเขาเจ้าร่วมบุญมาทางช่องแตงโมค่ะ ยิ้ม ไอ้แตงโมลืมเปิดเสียงเนาะค่ะ ค่ะก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ
ครับผม ครับครับหมู่เช้านี่ปู่ตาว่าจวดจาดฟาดบึ้มเลยยิ้มมืองวดนี้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับอ่ะครับปู่บอกว่าลอตเตอรี่มาไปเยี่ยมว่าซั่นว่าที่แรกว่าลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่เขาได้มาเนาะครับเนาะครับใหญ่นางวันก็เลยว่ามาแล้วว่าซั่นสองแผงว่าซั่นอ่ามานั่งรออยู่ข้างล่างครับปู่เลยบอกว่างวดนี้สิเอารางวัลที่หนึ่งให้อีนางหลาเขานะอ่าแอดยิมก็ขออนุญาตเอิ้นแม่ครูตามปู่เอิ้นเนาะครับเนาะบ่ได้ละลับละลวงแต่ประการใดครับผมปู่บอกว่าหยิบเอารางวัลที่หนึ่งให้นางหลาก่อนที่แรกบอกไปหยิบบอกให้แอดยิมไปหยิบอะไรสิบเก้า
สิบเก้าค่ะ ยิ้ม
ครับลงไปหยิบสิบเก้าลงไปหยิบมีอยู่สามใบพี่น้อง
ค่ะ
อ่าไอ้สองใบสองชุดสองใบยังมีสองมีชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใบหนึ่งมีอยู่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมได้มาสามสองใบปู่บอกว่ามันบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ว่าซั่นว่าปู่ว่า
ค่ะเป็นรางวัลที่สี่ค่ะ
มันรางวัลมันรางวัลที่สี่ว่าซั่นว่าอันลงท้ายด้วยหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
ครับบัดนี้ปู่เลยบอกยิ้มไปเอาไม้ไปเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ที่นางหลาไม้ว่าซั่นว่ามาให้แม่ครู่ไม้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับปู่บอกว่าให้ไปหยิบท้ายด้วยสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับลงท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดนะครับเด้อรางวัลที่หนึ่งครับปู่บอกยิ้มลงไปเจ็บลงไปเอาอีกยังมีสามใบอีกที่แตงโม
ค่ะ
ครับไปหยิบบัดนี้ยังมีสามใบอีก
เพราะว่าปู่บอกว่าให้เอาสามสิบล้านค่ะ
ครับ ปู่บอกให้เอาสามบอกว่าให้ยิ้มลงไปหยิบเอาสามสิบล้านขึ้นมารางวัลที่หนึ่งไม่แม่คู่
อ้าว
ครับลงไปได้สามใบครับพี่น้องสิบเจ็ดก็ได้ครับผม
อืม ตัวเลขของ
รางวัลที่หนึ่งเลขแรกยุทธายก็คือหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปูว่าครับกับพี่แจหน้าดีๆนะครับเรื่องทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัลแล้วก็ปูบอกยิ้มลงไปไหมเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ
ไปเอาสามสิบล้านเปอร์เซ็นต์ว่า
อือค่ะเป็นอยู่ไส
เอาความเกิดอภินิหารผมยิ้มลงไปสามรอบได้ขึ้นมาทีละสามใบครับพี่น้องก็ได้ขึ้นมาทีละสามใบลงไปเอาสามศูนย์ครับก็ได้ขึ้นมาสามใบอีก
ค่ะ
ได้ได้ชุดหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งคือกัน
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือพินิหารชุดแรกก็ได้ขึ้นมาแบบเดียวกันได้เลขชุดหนึ่งแล้วก็ใบเดียว
อือเลขข้อยอยู่ไส
ครับ กับอภินิหารได้พี่น้องเกิดอภินิหารขึ้นแล้วเมื่อนี้ครับแต่ว่ายิ้มลงแรนลงหอสามเทีย
ค่ะ ค่ะ จดไว้แหน่เนาะค่ะ สำหรับ สามศูนย์ ค่ะ
ครับจดไปเลยครับเด้อมักบ่มักก็ต้องไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ค่ะ
ครับปู่บอกให้ยิ้มลงไปเอาสามสิบล้านมาให้แม่คู่
ค่ะ
ครับผม
ถ้าไปหยิบอันใดก็ได้เที่ยละสามใบแม่นบ่ค่ะ
ไปหยิบมาได้ก็ได้เทื่อละสามใบครับ
ค่ะสำหรับลอตเตอรี่เราเนาะค่ะ
สองแผงเลยนะครับนี่มีสองแผง
ค่ะ
ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลมีสองแผงไปเอาสิบเก้าก็มีสามใบ
ค่ะ
ครับลงไปเอาสิบเจ็ดก็มีสามใบ
ค่ะติดตาม
ครับผม ไปเอาสาม
รับชมรับฟังเนาะค่ะ
ไปลงไปเอาสามสิบล้านก็ยังมีสามใบคือเก่าครับอ่าก็ฟังดีๆนะครับเด้อครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ปู่เมื่อนี้ปู่สิไปเฮ็ดอ่า เอ ที เอ็ม ใหม่
ค่ะ
ครับไปเฮ็ด เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ใหม่ เอ ที เอ็ม เก่าเงินมันบ่คล่องว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับเอา เอ ที เอ็ม ใหม่เอารหัสเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้ออ่าแล้วรหัส เอ ที เอ็ม ใหม่เจ็ดเก้าศูนย์อย่าลืมงวดนี้ปู่บอกว่าจวดจัดฟาดปึ้มเลยบ่ต้องลีลาบ่ต้องบ่หลายใหญ่ห่าง
ค่ะ
ครับกระเป๋าสันนี่ดีมื้อนี้ครับประมาณสามสิบนาทีครับที่ปู่อ่าเทศนาให้ลูกให้หลานฟัง
ค่ะ
ครับแล้วก็ให้โชคให้มันให้โชคให้ลาภนะครับเนาะครับทั้ง กาแคปหน้าจอไว้ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดยิมแอดไอแอดแตงโมลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่ากับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ร่ำแต่ด้วยครับเดินทางไปไสมาไสครับก็ให้เดินทางโดยความปลอดภัยนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีอย่าลืมจวดจาดฟาดบึ้มของปู่ครับสิบเจ็ด สิบเก้า สามสิบ และก็เจ็ดเก้าศูนย์ครับก็ให้โศกๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับมื้อนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ก็ขอ
ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่าน ครับโศกๆมันๆครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ